ในฐานะประธานการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียน ผมมีความภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจากการประชุม รัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียนครั้งที่ สิบสาม และการประชุมที่เกี่ยวข้องระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งรวมถึงการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส การประชุมครั้งนี้ เป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้ผู้นำด้านการศึกษาจากประเทศสมาชิกอาเซียน อาเซียนบวกสาม คือจีน เกาหลี ญี่ปุ่น และอาเซียนบวกแปด จีน เกาหลี ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อินเดีย สหรัฐอเมริกา รัสเซีย มารวมกันเพื่อแสดงวิสัยทัศน์ และแลกเปลี่ยนแนวทางในการพัฒนาการศึกษา ภายใต้หัวข้อ การพลิกโฉมการศึกษา สู่ยุคดิจิทัล การประชุมนี้มุ่งเน้นการรับมือกับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงระดับโลก ที่จะหล่อหลอมอนาคตการศึกษาในอาเซียน โดยเฉพาะการเตรียมทรัพยากรมนุษย์ให้พร้อมสำหรับโลก การทำงาน จากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี โครงสร้างทางประชากรและเศรษฐกิจสีเขียว รวมถึงการพัฒนาทักษะใหม่ และการยกระดับทักษะ เพื่อให้แรงงานยังคงมีความสามารถในการปรับตัวยืดหยุ่นและแข่งขันได้ การประชุมยังมุ่งเน้นการปรับตัวอย่างรวดเร็วต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเศรษฐกิจ และการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามและความท้าทายที่เกิดขึ้นอย่างทันสมัยและมีประสิทธิภาพ การประชุมครั้งนี้จึงนับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศไทยและอาเซียน โดยเฉพาะในการส่งเสริมบทบาทและภาพลักษณ์ของประเทศไทยกับอาเซียนและประเทศคู่เจรจา เพื่อผลักดันประเทศในภูมิภาคสู่การบรรลุเป้าหมาย การจัดการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและครอบคลุม รวมถึงการสนับสนุนการศึกษาตลอดชีวิตตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ผมมีความยินดีที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นสถานที่จัดการประชุมครั้งนี้ จังหวัดบุรีรัมย์ไม่เพียงเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายและเก่าแก่ทางวัฒนธรรม แต่ยังเป็นพื้นที่ที่ได้ริเริ่มนำความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มาบูรณาการกับการพัฒนาท้องถิ่นและการจัดการศึกษา โดยคำนึงถึงความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ผู้เข้าร่วมประชุมจะมีโอกาสศึกษาดูงานที่สถานศึกษาในพื้นที่ เช่น โรงเรียนมีชัยพัฒนา ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ทำให้นักเรียนสามารถพึ่งพาตนเองได้ โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา ที่มีกระบวนการเรียนการสอนแบบจิตศึกษา ซึ่งได้มีการขยายผลและเป็นต้นแบบในการจัดการเรียนการสอนไปทั่วประเทศ และต่างประเทศ โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ที่ริเริ่มนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน และวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ซึ่งมุ่งเน้นการเรียนรู้ควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล นอกจากนี้ยังมีการเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของจังหวัดบุรีรัมย์ รวมถึงการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ซึ่งช่วยเสริมสร้างทักษะดิจิทัลที่ตอบสนองต่อการต้องการของตลาดแรงงาน และส่งเสริมทักษะอาชีพที่สร้างรายได้ระหว่างเรียน และทำให้ผู้เรียนมีงานทำหลังจากจบการศึกษา ผมมั่นใจว่าการประชุมครั้งนี้จะเป็นเวทีสำคัญในการผนึกพลังของผู้นำด้านการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจากทั่วภูมิภาคอาเซียนและประเทศคู่เจรจา เพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางและพลิกโฉมการศึกษาสู่ยุคดิจิทัล และร่วมมือกันสร้างอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับอาเซียน ผมขอใช้โอกาสนี้ ขอบคุณท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ และคณะผู้จัดการประชุมตลอดจนผู้เกี่ยวข้องที่ได้ทำงานอย่างหนัก เพื่อให้การประชุมในครั้งนี้สำเร็จลุล่วง และขอขอบคุณสำนักเลขาธิการอาเซียน ที่ให้การสนับสนุนในการจัดประจัดการครั้งนี้ด้วย ขอบคุณครับ
Uh, thank you very much, Excellency. Uh, first of all, I'd like to express uh, my sincere congratulations to the government of Thailand, particularly the Ministry of Education of Thailand, for successfully the hosting to the thirteenth ASEAN Education Ministers meeting and related meetings. Uh, if I may, I would like to inform the media that the meeting will discuss The ASEAN, the SEAMEO, the joint declaration on the common space, the in Southeast Asia, the higher education, and the revised the ASEAN the plus three the guidelines the, on the student exchange and the mobility, the new the normal the exchanges and mobility. Uh, the meetings will also uh, discuss the development of the scholarships the, from uh, some the ASEAN the dialogue partners, and also the intra the ASEAN the scholarships provided by some the ASEAN member states. Uh, taking this opportunity, that I would like uh, to express the, our sincere the appreciation and uh, to the government of Thailand for the warmest hospitality. Uh, we are the very impressive uh, with the, the grand opening, the ceremony, and we also the highly appreciate the generosity, the warmest welcome the of Buriram, the people. Uh, we are the very happy to, to see, you know, the beautiful city of Buriram. Uh, you know, we understand much better about the Buriram. You know, uh, you have a lot of the potentials, particularly uh, the culture and also sports. Uh, I wish uh, Buriram to all the best, and they will become the international the sport hub in the future. Thank you very much. <laughs>